ไม่พร้อม ไม่เสร็จ ฉันยังไม่พร้อมหรือฉันยังไม่เสร็จ ถ้าในภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะพูดว่า I'm not ready ใช่ไหมI'm not ready yet อ่ะประมาณนี้ ทีนี้ในภาษาเยอรมันนะคะ เราเลือกเอาได้เลยว่าเราอยากจะใช้คำไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น bereit นะคะ fertig นะคะ หรือ so weit เช่น ออนบอกว่า ฉันยังไม่พร้อมหรือฉันยังไม่เสร็จนะคะ I'm not ready. Ich bin nicht bereit. Ich bin nicht fertig. Ich bin nicht so weit นะคะ ใช้ประโยคไหนก็ได้ และถ้าใครอยากจะเติมว่า noch nicht นะคะ มันก็คือ not yet ในภาษาอังกฤษคือยังไม่เลย เช่นอาจจะไม่เสร็จเลย ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้ยังไม่พร้อมเลยนะคะ ประโยคมันก็จะเป็นแบบนี้ Ich bin noch nicht bereit. Ich bin noch nicht fertig. Ich bin noch nicht so weit. Ich brauche noch ein paar Minuten. ฉันต้องการเวลาอีกสักประมาณ 2-3 นาที Ich brauche oder ich brauch ก็ได้ ภาษาพูดบางทีมันตัดตัว a ทิ้งได้ Ich brauch oder ich brauche noch ein paar Minuten นะคะ ein paar Minuten ก็คือขอเวลาสัก 2-3 นาทีแป๊บหนึ่งนั่นเองนะคะ ไปก่อนได้เลย ไปก่อนได้เลย ถ้าสั้นๆห้วนๆนะคะ geht vor ไปก่อนได้เลยนะคะ แต่เราอยากจะเติมเขาเรียกว่า modal particle เข้าไปก็ได้ให้แบบประโยคมันดูแบบเอ้ยสละสลวยนิดนึงนะคะ modal particle ก็มีคำว่าอะไร schon นะคะ หรือ mal ก็ได้ geht schon mal vor ไปก่อนได้เลยจ้า Ich komme gleich เดี๋ยวฉันตามไปจ้ะ ไปลองพูดดูนะคะทุกคน